นี่ค่ะ ก็เป็นผักบุ้งหลังวันฝนตกเห็นไหม เนี่ยค่ะ ลมพัดไหวๆ อันนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยเนี่ย ปุ๊บตัดก่อน นี่เห็นไหม อันนี้ อันนี้นิ้ว โหนิ้วเหี่ยวมาก <laughs> พยายามจะทำให้ตึงก่อน อ่า เห็นไหมใหญ่มากเลย กรอบๆเลยค่ะเนี่ย เห็นไหม แกล้งดีกว่า <laughs> ดิความกรอบ อันนี้ตัดไปครั้งที่ ครั้งที่สี่แล้วค่ะเนี่ย วันนี้ก็เป็นครั้งที่สี่แล้ว อืม นี่ค่ะ ให้ดูความอวบความกรอบ ยิ่งตัดยิ่งใหญ่จริงๆค่ะเนี่ย เห็นไหม ใส่เย็นตาโฟหรือว่าแกงเทโพอย่างกรอบเลย นี่ค่ะ อ่อนๆ จุ๊บ นี่ โอ้โห มันอวบจริงๆนะเนี่ย ตาย สิบยอดนี่ก็ผัดได้จานนึงแล้วมั้งคะเนี่ย เห็นไหม <laughs> อ่ะ เปลี่ยนมุมมั่งเนาะ เอามุมสูงๆมั่ง อืม นี่ แมมเลือกเอากิ่งใหญ่ๆก่อน นี่ อืม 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 เห็นไหม ใหญ่ๆเลย แค่นี้ก็ โอ้โห กำใหญ่มากแล้วเนี่ย เดี๋ยวล้างน้ำหน่อย นี่ค่ะ อืม กรอบๆเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวแหม่มจะเอาไปเข้าครัวแล้วค่ะ อ่ะ นอนผักบุ้ง นอนผักบุ้ง จะกินผักบุ้งเขาเหรอ อ้ายแม่เก่งว่ะ หนอนผักบุ้งดูดิโอ้โหขาเบลอเลยหนอนผักบุ้งกันเนี่ย <laughs> แฮ่แฮ่เห็นผักบุ้งแม่ไหม เอาแล้วเอาแล้วจับแล้วจับแล้ว ไอ้เจ้าหนอนผักบุ้งจะปีนโต๊ะแล้วค่ะ อายนวลจังจ๋าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วจะมาจับผักบุ้งแล้ว มาแล้วนอนผักบุ้งมาเล่นแล้วอ้าวอ้าวไม่เอานะอย่าเพิ่งมัม